น้ำสีแดง
ครับ
เจอกับดาวเทียมวัดบึงตะโกนของท่านผู้ใหญ่ประวิตรคลนันท์ล่องน้ำสีน้ำเงินครับพี่น้อง
ขุดจากฝั่งลาวส่งเข้ามาถึงฝั่งไทย ตกแต่งแก้ไขมาจากช่างหวนต้นกำเนิดของท่านนายกนิมิตแก้วกำพลบุตรชายของนายกบุญมีแก้วกำพลในปัจจุบัน จึงได้เริ่มให้มีพญาชาละวันและรุ่นลูกรุ่นหลานมีพญาชาละวันสิงห์ลีโอสืบเนื่องต่อเนื่องนี่ต้นกำเนิดมาจากพญาชาละวันลำนี้แหละครับพี่น้องเก่าไม่เก่าคิดดูโคจรมาเจอกับดาวเทียมเดี๋ยวดูว่าดาวเทียมจะวาดวงโคจรได้ไหม
ครับ ออก มาแล้วจะเป็นเรือโบราณอีกหนึ่งเที่ยวพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดพิจิตรจ๋าและก็ผู้ที่มาเยี่ยมมาเยียนบอกว่าดูสนามนี้เนี่ยเป็นเรือโบราณโบราณดาวเทียมนั้นไปตั้งชื่อเสียงที่ธรรมศาสตร์มาแล้วเที่ยวนี้จะทำได้หรือไม่เอาละดาวเทียมล่องน้ำตีนเมืองทันใครอยู่ใกล้ๆผู้ใหญ่หมดจับเอาไว้จับผู้ใหญ่หมดเอาไว้พญาชาละวันของท่านนายกบุญมีแก้วกำพลล่องน้ำสีน้ำเงินเที่ยวนี้จะหนีดาวเทียมได้หรือไม่ได้
ได้หรือไม่ได้มองด้วยสายตาและล่องน้ำแดงในน้ำของพญาชาละวันเริ่มได้ทางได้ทางได้ทีดาวเทียมก็ยังไม่ยินยอมไม่ท้อแท้ก้มหน้าก้มตาตะกุมตะกามตะเกียกตะกายไล่บีขยี้มาจะขึ้นมาทันไม่ทันจะขึ้นมาทันไม่ทันดาวเทียมดาวเทียมดาวเทียมจะหลุดวงโคจรหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ล่องน้ำแดงในน้ำของพญาชาละวันหนีแล้
เอาละครับดูซิว่าต่างคนต่างอาต่างคนต่างฟัดอะไรโค้งตั้งหลักตั้งเหลี่ยมเข้าสู่ทางตรง300
ว
เมตรในก่อนก็คือพญาช่วยของนายกบุญมีเก้ากระพลองค์การบริหารส่วนตำบลไปขวางจังหวัดพิจิตรดีแล้วดีแล้วส่วนดาวเทียม วัดบึงตะโกนของพี่น้องชาวจังหวัดไล่บทไล่เบียดไล่วีก่อนคอพญาดีแล้
เมื่อตั้งหลักตั้งเหลี่ยมตั้งสงได้เรือดีไม่ธรรมดาดาวเทียมไล่ก่อนขอพญาชนอะไรไอตัวนี้มันมีหลายเว้ยตัวนี้มันมีหลายเริ่มน่ากลัวแล้วลูกตามันสีเขียวบอกว่าน่ากลัวดาวเทียมไล่ก่อนขอไล่ก่อนขอจะตามทันไม่ทันอีกระยะประมาณ100
ว
เมตรสุดท้ายเรือดาวเทียมจะตามทันหรือไม่ทั
เอาแล้วเว้ยหมวกโคจรรอบโลกเดี๋ยวก็ไม่ทันพญาชาละวันแล้วเว้ยดูว่าหมวกโคจรอยู่รอบโลกดาวเทียมเฮ้ยดาวเทียมดาวเทียมวัดบึงตะโกนดาวเทียมวัดบึงตะโกนเอาแล้วเว้ยเคยเป็นแชมป์ธรรมศาสตร์สมัยที่ไปอยู่สิงห์บุรีสมัยไปอยู่สิงห์บุรีเป็นแชมป์ธรรมศาสตร์มาวันนี้หมดเลยหมดเลยพญาชาละวันหนีเข้า
น
เส้นชัย
ใช่